ขอบคุณคุณจิราพรปสองขอบคุณพี่วานค่ะปสองขอบคุณค่ะ พี่วานเพิ่งเข้ามาเหรอคะ
เดี๋ยวไปกัน
อยากได้แต่ซื้อไม่เป็น ถ้ารับหนึ่งกล่องพิมพ์ปอปลาแล้วก็ต่อด้วยเลขหนึ่งนะคะ รับสองกล่องปอปลาต่อด้วยเลขสอง รับสามกล่องปอปลาต่อด้วยเลขสามนะคะ
อ๋อ
บางคนบางคนสั่งไม่เป็นทุกคนบอก บอกแอดมินด้วยนะ ถ้าเกิดว่า เอ้ยบอก เอฟ ซี บอกแบบว่าบอก อ่า คนที่ไม่เป็นด้วยนะ ถ้าใครแบบว่า ช่วยแนะนำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สั่งมาสองกลัวกินไม่ทัน <laughs> แช่ฟรีซได้ค่ะ แช่ฟรีซได้แล้วก็ แล้วก็เวฟนะคะ
แม่ปิดฝา
อะไรคะลูกปิดแล้วลูกปิดแล้วค่ะ
ลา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 
สั่งเพจนี้เลยค่ะ วันนี้หนูเปิดระบบดูดให้นะคะ วันนี้หนูเปิดเป็นระบบดูดให้ค่ะ
โอ้ย ไอ้ สีผมไม่โรงเรียน
ใครไม่ดูดทักเพจหาแอดมินเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เวฟค่ะทุกคนเวฟค่ะ ถ้าหนึ่งกล่องเสียค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสองกล่องขึ้นไปคือส่งฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่เนมพี่เบียร์ค่ะเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณคุณเทียมจันทร์ดูดไหมคะพี่ ใช่ค่ะคือทอดแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าไปถึงก็ เอาไปเวฟนะคะเอาไปเวฟนะคะ พิมพ์รหัสได้เลยหรือจะสั่งในในเพจที่เป็นเพจ เอส พี ได้นะคะเป็นเพจ เอส พี ได้แต่คือแบบ หนูกลัวตกหล่นนะคะวันนี้ก็คือเราเปิดให้ เราเปิดสองร้อยกล่องนะคะเปิดในในเพจนี้นะคะในเพจนี้พิมพ์รหัสได้เลยอย่างที่หนูปักหมุดด้านล่างเห็นไหมคะ มันจะมีปหนึ่งคือหนึ่งกล่องปสองคือสองกล่องปสามคือสามกล่องนะคะ ใช่ทอดไปแล้วแต่ว่าถ้าเราถ้าเราซื้อไปเก็บไว้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็แช่ฟิตไว้ไว้เลยหรือว่าแช่ช่องปกติก็ได้นะคะแช่ช่องปกติก็ได้ถ้าเราจะกินแล้วก็ แล้วก็เวฟนะคะแล้วก็เวฟกินได้เลย เชียงใหม่กี่วันเหรอคะน่าจะสองวันนะคะ อืม ไม่เกินสามน่าจะถึงแล้วนะคะ สองสามสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะเราแพ็ควันนี้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนอร่อยมากปสองขอบคุณค่ะ แซ่บหลาย สนุกมากครับฟอนจนเมื่อย ไปตอนอ่ะเป็นใสไปใส่ไปตอนอ่ะไปใส่ ยำป้าจ๋าอร่อยค่ะ รีบหนูจะขายวันที่ยี่สิบสี่ค่ะทุกคน ไว้บ่ละควาย ไม่รู้จะไหวไหมนะ อ๋อ น่าจะได้สองกล่อง ได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ลำดวนค่ะ พี่ลำดวนดูดไหมเอ่ย กล่องละสองร้อยห้าสิบค่ะ
แม่เราแตก
เพื่อเล่นเขาเถอะลูก
ว่าไม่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 
พอแล้วค่ะแม่ไม่ให้เล่นแล้ว
ไม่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 
สต็อปค่ะถ้างั้นแม่ไม่พาไปเล่นของเล่นนะ พอก่อนค่ะ ถ้างั้นไม่พาไปเล่นของเล่นหนูเล่นเยอะเกินไปแล้ว โอเคไหม มีเวลาให้เล่นนะคะ
แม่ แม่รู้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้หนังสือแม่เมื่อกี้
พอแล้วค่ะเล่นเยอะแล้วเนาะ โอเคไหม พักสมองบ้างนะคะ อืมแม่ให้เล่นได้แต่ให้แม่ให้ไม่ให้เล่นนานนะคะเดี๋ยวมันแสบตานะคะ
เนี่ยหนูเจออันนี้
อืม เราจะไปเล่นไหมล่ะ โอเคไหม พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเล่นเป็นเวลานะคะลูก เล่นเป็นเวลานะคะ วันหลังซื้อได้ไหมให้ลูกสาวซื้อให้ได้ค่ะได้ค่ะ ได้เลย
ลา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 
แม่สั่งไม่เป็นลูก
ลาลาลา
พิมพ์รหัสได้เลยหรือทักเพจได้ค่ะ อยากเป็นตัวแทนอ๋อรอลิปสติกอยากเป็นตัวแทนสปปลาว อุ้ยได้เลยค่ะได้เลยลิปนะหนูจะเปิดหนูจะเปิดตัวแทนอยู่นะหนูเปิดตัวแทนอยู่นะคะ ลิปหนูเปิดตัวแทนนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ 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 แม่ลูกขายหน่อย
ค่ะ
แม่ลูกขายหน่อย
อืมค่ะ
แม่ลูกขา
เอาพระเอกเขาอยู่แถวนี้แหละค่ะเขาคงเกรงใจค่ะทุกคน
แม่
เขาคงเกรงใจไม่เป็นไรค่ะ
แม่ แม่
ว้าวขอบคุณค่ะ
แม่
ไม่ไม่ยันลูกไม่ยันโตค่ะ ไม่เอา เพราะว่าที่หนูโพสหนูบอกว่าจะพูดอ่าไลฟ์กับพระเอกใช่ไหมคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะเขาคงเกรงใจ
อืมอืม จำมาขาย
ขอบคุณค่ะ
แม่ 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 แม่
เอ่อขอบคุณค่ะ
แม่
ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะที่จริง
แม่ นวด นวด นวดขาให้หน่อย
ได้ค่ะได้เดี๋ยวแม่กินข้าวอยู่ลูกมือแม่ไม่สะอาดเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อน
เอ้ยแม่
ไม่เปิดเล่นนะคะไป
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวแม่จะพาไปเล่นอยู่ไปเตรียมตัวเก็บของ
ไปทำอะไร
เอานมด้วย เก็บกระเป๋าไปเก็บกระเป๋าเร็ว
เก็บกระเป๋าไปไหน
เก็บกระเป๋าไงจะไปเล่นของเล่นไงไม่ไปหรอ ไปไหม
กระเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋านมไง
กระเป๋านมอะไรหนูใส่ไม่เป็น
เก็บกระเป๋านมไง
หนูใส่ไม่เป็น
เอาไม่ไปหรอ ที่บอกป้าแอนเตรียมของให้หนูเลยแม่จะพาไปแล้ว
แล้วแม่จะไปตอนไหน
แม่ไลฟ์สดอยู่ค่ะเรื่องของเรื่องแพรจะเล่าอ่าเล่าที่ไปที่มาของปลาร้าทอดให้ฟังนะคะ คืออ่าปลาร้าทอดเนี่ยคือแพรไม่เคยกินใช่ไหมแล้วทีนี้ที่แพรไปชัยนาทอ่ะ อ่าเห็นเขาบอกว่าที่ชัยนาทคือแบบของขึ้นชื่อของชัยนาทคือ อ่า อร่อยขึ้นชื่อแล้วทีเนี้ยแม่โอก็เลยทำทำให้ทำให้ทานทำให้กินแพรก็เลยบอกว่าอร่อยมากเอออร่อยมากแล้วทีเนี้ย แฟนคลับก็เห็นหนูกินหนูไลฟ์สดกินแล้วก็ เห็นถ่ายคลิปกินปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับก็ถามบอก อุ้ยอยากกิน เอ่อ อยากกินแพรก็เลยแบบ ทำยังไงดีแฟนคลับเรียกร้องมาเยอะเลยอยากให้ทำอยากให้แบบ อยากให้ อยากให้แบบแม่โอทำขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วทีเนี้ย ที่จริงแม่โอก็ไม่ได้ทำขายหรอกค่ะแต่ว่าแพรก็บอกว่าเออให้แม่แม่ทำมาให้หน่อยเดี๋ยวหนูจะขายเดี๋ยวหนูจะทำทำเป็นแพ็กเกจขายให้แฟนคลับที่อยากอยากทานอย่างเงี้ยพอแพรเปิดเปิดออเดอร์ไป ร้อยสองร้อย กล่อง แล้วแฟนคลับก็แบบรอ ไม่พอเนี่ยค่ะไม่พอ ไม่พอไม่พอทานอะไรอย่างเงี้ยอยากสั่งอีกอย่างเงี้ยหนูก็เลยอ่าหนูก็เลย ให้แม่โอทำมาให้ทำมาให้เรื่อยๆนะคะทำมาให้เรื่อยๆ อ่า แล้วทีเนี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของปลาร้าทอด เอส พี นะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของปลาร้าทอด เอส พี อ่า อร่อยมากอร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆถ้าไม่อร่อยเราก็คงไม่ไม่ทำไม่ทำขายนะคะเออใช่ แล้วก็คงไม่ทำขาย มันเหมือนแบบแม่เขาทำดีมากเขาทำอร่อยมากแล้วซีลอย่างดีเลยมันจะมันจะเป็นคือเก็บกล่องแบบสุญญากาศข้างในด้วยนะคะซีลถุงอ่ะสุญญากาศแบบนี้เลย
อ๋อระบบก็คือแกส่งลิงก์ให้เลยแล้วก็ได้แล้วก็เข้าระบบแป๊บเดียว
นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย นี่นะคะ เนี่ยซีลถุงอย่างดีเลย อร่อยมาก อย่างนี้เลย
ก็บ่ได้กดเพราะว่า ก็ตอนนี้ก็เบิ่งอยู่ก็ยังไม่ได้ตอบ
นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะนี่เลย แล้วก็จะมีเครื่องเคียงแบบนี้นะคะแบบนี้เลย นี่หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องร้อยไอสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสั่งหนึ่ง สั่งหนึ่งกล่อง มีค่าส่งแต่ถ้าถ้าใครสั่งสอง อ่าถ้าใครสั่งสองส่งฟรีนะคะสั่งสองส่งฟรีอ่า สั่งสองส่งฟรีสั่งสามส่งฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครเอฟแล้วโอนเลยนะเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้นะคะ
ตอนนี้หกสิบสี่ออเดอร์
อืม ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ เก็บได้ค่ะเก็บได้นานเก็บได้นาน ที่แพรปักหมุดเลยนะดูดไหมคะพี่นัท นัทศินี อ่าณัฐการขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ พี่ลำพี่ลำยวงพิมพ์รหัสเลยนะคะสนใจปลาร้าอร่อยมากใช่ค่ะ พิมพ์ถ้ารับถ้ารับหนึ่งก็คือรับพิมพ์ปหนึ่งถ้ารับสองพิมพ์ปสองรับสามพิมพ์ปสามได้เลยนะคะ รับสามพิมพ์ปสามได้เลยนะคะ ป้าเจ๋วทำตำทะเลอร่อยมาก ไม่มีปลายทางค่ะทุกคน อืม เอาละอร่อยมากหมดแล้วสั่งอีกแน่นอนขอบคุณค่ะ อืม อืม พี่หมวยบอกเพิ่งทานเสร็จ อร่อยแบบหยุดไม่อยู่ หมายเลขบัญชีชื่อพัฒนันนะคะ หมายเลขบัญชีชื่อพัฒนันทศรักษานะคะ พี่ลำดวงขอบคุณค่ะพี่ พี่ดาดาปสองขอบคุณค่ะ รับสอง รับสองส่งฟรีนะคะ รับหนึ่งมีค่าส่งรับสองส่งฟรีโอนแล้วขอบคุณค่ะ
มาจากลอยเหรอค่ะ
ก้อยปีนได้เลยแม่นบ่
ได้เลยจ้ะ แค่มันต้องจัดหนาก็น้อย
ก้อยมากินไหม
กินละ
ฮะ
กินละ
พี่กินตอนไหน
กินอยู่หนู
ขอบคุณแม่นุชกำแพงเพชรค่ะขอบคุณแม่นุชกำแพงเพชรนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สั่งมาไม่ได้เก็บเลยค่ะทุกคนเพราะว่ากินแบบกินอร่อยแบบไม่หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะ อันนี้จะเป็นเครื่องแบบ มีพริกมีกระเทียมมีอะไรอย่างนี้นะคะเออ อย่างนี้เลยนะคะ ไปถึงเว็บได้เลยค่ะเว็บได้เลย เว็บได้เลยนะคะ เยอะมากในกล่องใช่ค่ะคุ้มมากอร่อยมากอืม สั่งสองกล่องส่งฟรีนะคะขอบคุณพี่กรณ์วิภาค่ะพี่กรณ์วิภาขอบคุณนะคะ <coughs> สั่งมาสองกล่องกินหมดภายในสองวันกินคนเดียวด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พิมพ์รหัสนะคะปหนึ่งปสองปสามได้เลยปหนึ่งคือเรา หนึ่งกล่องเรามีค่าจัดส่งแต่ถ้าปสองคือสองกล่อง สองกล่องคือส่งฟรีสามกล่องก็คือส่งฟรีนะคะ ขอบคุณทุกการอุดหนุนนะคะอยากได้ค่ะพิมพ์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ภคพัฒน์ขอบคุณค่ะดูดไหมเอ่ย เป็นบัญชีเอ่อกรุงไทยค่ะชื่อพัฒนันนะคะพัฒนันเป็นบัญชีกรุงไทยนะคะ กรุงไทยพัฒนันทศรักษานะคะ <coughs> ใช่ถ้าใครสั่งไปแล้วอยากเก็บไว้ทานก็ฟิตได้นะคะ ฟิตได้ใครอยากสั่งให้คุณตาคุณยายที่บ้านก็ได้เลยนะคะ สั่งให้คุณตาคุณยายกินที่บ้านเนี่ยได้เลย สั่งเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ กล่องละสองร้อยห้าสิบบาทถ้าสั่งสองกล่องส่งฟรีแต่ถ้ามีแต่ถ้าสั่งหนึ่งกล่องแล้วมีค่าส่งนะคะ ตรงนี้เป็นปลาสวายค่ะทุกคน อยากได้มาเมืองนอกมีคนมีคนสั่งไปเมืองนอกนะคะ อ่าพี่เขาไปเขาสั่งเขาสั่งไว้แล้วก็ สั่งประมาณแปดกล่อง พี่นุ่นพี่นุ่นเยอรมันสั่งไปแปดกล่องเนี่ยแบบเนี้ย สั่งไปแปดกล่องแล้วก็ เอาเอากลับไปกินที่เมืองนอกนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่กลับวันนี้เหรอพี่เขากลับวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละแต่พี่เขาสั่งไปแล้วเขาสั่ง เขาสั่งแบบว่าสั่งล่วงหน้าค่ะสั่งล่วงหน้า แล้วก็ มารับไปแล้วก็แพ็คกระเป๋าไปเมืองนอกอันนี้ได้เลยนะคะกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะกล่องละสองร้อยห้าสิบบาท สั่งหนึ่งกล่องมีค่าส่งรวมส่งสามร้อยแต่ถ้าใครสั่งสองกล่องขึ้นไปส่งฟรี อ่า กรุงไทยใช่ค่ะสั่งสองกล่องขึ้นไปส่งฟรีนะคะ พิมพ์รหัสเลยถ้ารับหนึ่งกล่องก็คือปหนึ่ง รับสองกล่องคือปสองรับสองกล่องคือปสามนะคะ อ่าปหนึ่งปสองปสามอืม พิมพ์รหัสได้เลยค่ะหนึ่งกล่องมีค่าส่งนะคะแล้วก็สองกล่องขึ้นไปคือส่งฟรีเลยปสอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กรกฎาคมจะสั่งเหมือนกันจะเอากลับได้ได้เลยค่ะได้เลยโอนแล้วค่ะสองกล่องพี่เดือนเพ็ญขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะสั่งกลับบ้านได้เลยค่ะเราสั่งสั่งไปให้ญาติญาติทานที่บ้านก็ได้ค่ะถ้าใครอยู่เมืองนอกอาจจะอาจจะลองก่อนก็ได้เหมือนเหมือน มันอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมมันรสชาติเป็นยังไงอย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยู่เมืองนอกเราก็สั่ง ไปให้คุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่าที่บ้านหรือว่าญาติพี่น้องลองทานดูก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงอร่อยไหม อืมเหมือนเราสั่งไปอย่างเงี้ยเราก็เอาไปฟิตไปก่อนเอาไปแช่ไปก่อนหรือไม่ก็เป็นฟิตก็ได้หรือเป็นช่องช่องธรรมดาก็ได้นะคะ ไม่แช่ตู้เย็นเอาไว้ข้างนอกไม่เสียค่ะไม่เสียข้างนอกก็ได้ไม่ต้องฟิตก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าผ่านตมคือได้กิน ถ้าระบบไม่ดูดให้ทักเพจเลยนะคะพี่วาสนานะคะ พี่วาสนานะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ แม่ไม่มีบัญชีกรุงไทยเลยค่ะไม่ค่ะเราโอนจากที่ไหนก็ได้หมายถึงว่าเราโอนจากกสิกรโอนจากธนาคารไหนก็ได้นะคะแต่ปลายทางคือกรุงไทยแต่เราสามารถโอนโอนได้ทุก ทุกธนาคารเลยนะคะ ระบบดูดไหมเอ่ยถ้าระบบไม่ดูดให้ ให้ทักเพจเลยนะคะ ทำจากปลาสวายค่ะ โอนย้อนหลังได้นะคะทุกคน โอนย้อนหลังได้เลยนะ ได้ค่ะถ้ากลับไทยขอบคุณค่ะ <laughs> อ๋อพี่นัทขอบคุณค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะ ไม่เยอะค่ะก้างไม่เยอะค่ะก้างไม่เยอะ ก้างไม่เยอะ ก้างไม่เยอะค่ะ ปลาสวายไม่มีก้างนะคะมีแต่แบบก้างไอ้ไอ้ใหญ่ๆนะคะไม่ไม่ ไม่เยอะ ปลาเนื้อดีมากใช่ค่ะปลาเนื้อดีมากอร่อยมาก เดี๋ยวหนูไม่ทันไปงานนะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะลงไลฟ์ก่อนขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนใครที่ เอฟ แล้วโอนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวส่งพรุ่งนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะปริ้นรายชื่อปริ้นรายชื่อแล้วก็เตรียม แพ็คเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือซีลแบบนี้เลยนะคะอันนี้ซีลกันกระแทก นี่ สั่งแล้วโอนแล้วรอค่ะนี่ค่ะนี่คือกันกระแทกนะคะ แล้วก็เราก็จะแพ็คปสามขอบคุณค่ะพี่วรัญญาขอบคุณค่ะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยพร้อมแพ็คพร้อมแพ็ควันนี้คืนนี้เลยนะคะ อันนี้หนูลอง หนูลองไม่ใส่ไม่ใส่ตู้เย็นเลย ที่หนูลองเอาไว้แบบเอาไว้เฉยๆ ไม่ใส่ตู้เย็นเลย ไม่เสีย หนูทิ้งไว้ห้าวันเลยห้าหกวันไม่เสีย อันนี้ที่แบบไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็นนะที่หนูไม่ได้เก็บใส่ตู้เย็นคือหนูแบบ อ่าวางทิ้งไว้ในห้องปกติ ห้องธรรมดาอ่า ห้องปกติห้องธรรมดา ไม่เสียค่ะ อืมไม่เสียแต่ถ้าแบบเก็บใส่ตู้เย็นคือเก็บได้นานมากเก็บได้นานมากอืมเก็บได้นานมาก เดี๋ยวรอกลับไทยขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอกลับไทย แต่ถ้าเก็บใส่ตู้เย็นคือนานมากแต่ว่าหนูลองเก็บแบบหนูลองแบบไม่ใส่ไม่ใส่ตู้เย็นเลยอ่ะหนูคืออยู่ได้หลายวันเลยค่ะอยู่ได้หลายวันเลยห้าหกวันเป็นอาทิตย์ก็ยังอยู่ได้เลย เออไม่ไม่เสียไม่เสียค่ะ โอเคนะคะใครที่ เอฟ แล้วนะคะ เอฟ แล้วโอนได้เลยเดี๋ยวแพ็ควันนี้แล้วส่งพรุ่งนี้เลยนะคะวันนี้หนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ